สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะมาในธีมสีชมพูสดใส กับรัตติกาลบทที่เจ็ด อู้ถึงบทที่เจ็ดแล้วเหรอเนี่ย วันนี้เรามาต่อกันนะคะ กำลังเจ้มจนเลย <laughs> ก็เราตอนนี้ก็เรากำลังจะไปหาจิตโลหิตนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปที่หน้าผากันโอ้เดินอัตโนมัติไม่ได้ซะด้วย โอเค เราต้องเดินด้วยตัวเองนะ ตามหาเบาะแสภูทมินสามารถไปแถวหนึ่งห้าแปดห้า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หิวเลย โอ้หิวเลยอ่ะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ โอเค เรามาตรงนี้ก่อนได้นะ คือหน้าผามันอยู่ขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะหาเบาะแสให้เรามาที่พิกัดก่อนแล้วกันนะคะ ตามหาเส้นทางขึ้นเขา อ้อม อ้อมไกลลิฟต์เดี๋ยวเราจะเดินด้วยตัวเองนี่แต่หิวจริงนะ อืม อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ นอกจากไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แล้วต้องต้องนั่งอัดคลิปไปหิวไปด้วยนะ ถูกทางปะวะ โอเค This is ก้อนหิน อ๋อ ให้ปีนขึ้นไปเหรอ อ๋อ เขาอาจจะแบบ อาจจะสื่อว่าให้ปีนจากหินก้อนนี้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เอาว่า เราผู้ไขคดีปริศนาได้นะเว้ย ไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นนะคะ ก็ไม่แน่ <laughs> โอเค นี่ไง ไปทางหน้าผา เดี๋ยวเราจิ้มก่อนนะคะว่าหน้าผาอยู่ตรงไหน อ๋อ เราจะได้ขึ้นไปถูก โอเค โอ้สูงจุงเบย อ๋อ เราอาจจะไม่โง่นะ แต่ว่าวิชาตัวเบาเราหมดนะ มาบูบี้มันสมองของคนนั้นคุงได้ยังไง เห็นอย่างนี้ไขคดีปริศนามาคดีครึ่งแล้วนะเฮ้ย แถมยังช่วยกันปกป้อง <laughs> ผู้ต้องสงสัย แหมแต่ผู้ต้องสงสัยเป็นเด็กตัวกระเปียกแค่นั้นเอง เด็กตัวจิ๋วหลิวนะ ถึงยังเนี่ย โอ้ย ขึ้นไปอีกนะ สำหรับใครนะคะที่มีวิชาตัวเบาขั้นสูงนั่นคือบุญของท่าน <laughs> นั่นคือบุญของท่านนะคะ เพราะว่าท่านสามารถกระโดดได้สูงกว่านี้มาก Yes it's true กำลังมองหาแง่งหินอยู่ อันนี้คือที่หมุนหมุนไม่ใช่อะไรนะคะกำลังมองหาแง่งหินอยู่นะคะ ว่าเราจะสามารถขึ้นไปยืนบนไหนได้บ้างนะคะ ไง โอ้ จะอ้วก <laughs> โดน โดน motion sickness เล่นงาน โดน motion sickness เล่นงานนะคะ <laughs> ทีมงานเป็นประเภท motion sickness ง่ายนะคะ โอ้โห แล้วมองลงไปข้างล่างนะคะ ระดับความสูงขนาดนี้ เขาบอกให้เข้าจากที่สูงใช่ไหม มึงก็สูงไป โอ้ มันมีทางเดินให้นี่หว่า ไม่แปลกใจ <laughs> ไม่แปลกใจนะคะ ว่าทำไมเขาถึงให้ไปหาเบาะแสตรงนั้นนะคะ ฮั่นแน่ ยาม หนาวไหมยาม ขอร้องยามให้พาไปหาเจ้าภูทมินนะคะ ข้าส่งเจ้าไปที่หน้าผาฝั่งตรงข้ามได้เท่านั้น ส่วนจะใช่ภูทมินหรือไม่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ส่งข้าไปเถอะ เอาว่ะ มีนกกระเรียนไปรับนะ อ้าว เจอกันอีกแล้ว ตัวเธอ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ ยังไม่ได้ว้าไปเหรอ <laughs> คิดว่าแบบว่าว้ามาแล้ว แล้วแบบเจอกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอาว่ะ ไปที่หน้าผาฝั่งตรงข้ามจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังถูกองครักษ์รับจิตโลหิตล่าสังหาร ช่วยเหลือหญิงสาวพิชิตองครักษ์รับจิตโลหิต โอเค กว่าจะอ่านจบนะ ผู้หญิงคนนั้นน่าจะตายไปแล้ว นี่ไง <laughs> ขอบคุณท่านมากที่ช่วย แต่ว่าที่นี่กันดารนะ ไม่ค่อยมีคนผ่านมาเท่าไหร่ งั้นข้าจะพูดกับเจ้าตามตรงละกัน ข้ามาเพื่อตามหาร่องรอยของจิตโลหิต ลังเลเหมือนจะไม่ไว้ใจ ทำไมถึงอยากตามหาจิตโลหิตล่ะ สืบคดี ทวงความยุติธรรมให้กับเด็กน้อยนะคะ ยิ้มอย่างลึกลับ ข้ารู้ที่ตั้งของจิตโลหิตนะ แต่ถ้าเจ้าไม่กลัวตายก็ตามมา เชิญนำทางได้เลยนะ มีการถอย เอ็นดู ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทมินนะ เรื่องตัวเองก็ยังไม่เอาไม่รอด มา มาเรื่องใหม่ละ ป้ายหินแปลกประหลาด ชิบหายแล้ว จัดการสี่ธาตุดังนี้ กล้วยไม้คริสตัลเป็นตัวแทนแห่งน้ำ ดอกมุกพราวเป็นตัวแทนแห่งไฟ ดอกแมนดาร่าสีดำเป็นตัวแทนแห่งลม วิญญาณสีธาตุเป็นตัวแทนแห่งดิน อือฮึ แล้วยังไงต่อ อันนี้เรากำลังไปไหนอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะคะว่า ว่ามันให้ทำอะไร เพราะว่ามันกดไปเขาเรียกว่าอะไรนะ auto move ไปได้นี่ใช่ไหม แล้วก็ ผิดทาง อ๋อ ที่เขาบอกว่าที่นั่นมีดอกไม้มีพิษเยอะอาจจะหมายถึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่อยากจะซุยว่าเราเดินผ่านทางนี้มาหลายรอบแล้ว ไม่รู้หาอะไรเลย <laughs> ไม่ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นเลยนะคะ เขตกล้วยไม้คริสตัล เดี๋ยวนะ มันมีรายละเอียดใน quest บอกปะวะ ลงจากหน้าผา หลอกล่อ หลอกล่อไปที่เขตบึงน้ำ แล้วอยู่ๆก็จากไป หาวิธีออกจากเขตบึงน้ำ โอเค โอ้ จีเนียสอย่างเราอะ <laughs> ก่อนหนึ่งขออนุญาตกินมันโถก่อนนะ อยู่ๆก็รู้สึกหิว แต่ว่าเราก็เดินผ่านหลายรอบแล้วไม่เห็นจะเป็นไรเลยใช่ไหม กล้วยไม้คริสตัล แหล่งพิษบึงน้ำ ไม่มีอาการติดพิษใดๆทั้งสิ้นนะคะตอนนี้ อ๋อ ให้ทำอะไรอะ ตอนนี้ใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะคะ ขอดูก่อน แหล่งพิษบึงน้ำ กล้วยไม้คริสตัล ไม่เห็นจะมีอะไรให้เราเก็บ เดี๋ยวขอไปดูอีกสามที่ก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกมุกพราวกันนะ ตรงนี้คือดอกมุกพราว ฮะ นี่ ข้าต้องเข้าใกล้อีกหน่อย อันนี้ก็คือตัวติดกันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ ทีมงานตกใจคิดว่าตัว <laughs> คิดว่าตัวเรากลายเป็นสีม่วงนะ <laughs> ไม่ใช่แสงเฉยๆ คือดูดิมองแบบมองไกลๆ คิดว่าตัวเองกลายเป็นสีม่วง เก็บไม่ได้หรอ มันไม่ได้ให้ของ quest อะไรมาใช่ปะ ไม่ได้ให้นะคะ เออ โอเค อืม แหล่งพิษบึ้งน้ำ ดอกมุกพราว ใช้ skill ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามัน เออมันไม่ใช่ monster อะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูดอกแมนดาร่ากันนะ อันนี้คือดอกแมนดาร่าสีดำ อันนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ พอเรามาปุ๊บ ไอ้ตรงนี้มันก็เหลืองๆขึ้นเห็นปะ เห็นปะ ตอนอันเนี้ยมันจะมีอันเดียวนะคะ ที่ขอบยังไม่เหลือง แต่ว่าอีสามอันที่เราวิ่งผ่านนะขอบมันเหลืองแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปที่วิญญาณสีชาติดูเป็นที่สุดท้ายนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ๆก็ผ่านการทดสอบเลย คืออะไร <laughs> อะไรอ่ะ แค่นี้หรอ Really? เดี๋ยวนะ วิ่งอ้อมทำไม <laughs> ดูมันดูมันให้เราเดินดิ มันให้เราเดินแบบขึ้นตรงนี้ ดอกแมนดาร่าสีดำ นี่ไงผ่านการทดสอบของคนเฝ้าประตู อยากเข้าสู่ภูทมินจะต้องตอบคำถามข้าข้อหนึ่งให้ได้ก่อน แล้วข้าจะ ถ้าตอบถูกจะปล่อยให้เจ้าเข้าไป แค่คำถามเดียวนะ ที่ขัดขวางให้ข้าเข้าภูทมินไม่ได้ ขอถามหินสามชาติเป็นตัวแทนของชาติก่อน ชาตินี้และชาติหน้าใช่หรือไม่ ชิบหายแล้ว เอ่อ หินสามชาติ อ้าว ตอบถูกเฉย <laughs> ทีมงานตอบว่าใช่ไปนะคะ สรุปไอ้ quest ตรงนั้นคือไม่เห็นจะได้ทำอะไรเลย แค่เดินไปตามจุดต่างๆ เพื่อเปิด เปิดพิกัดแล้วก็คือจบเลย ทีมงานพลาดอะไรตรงไหนไปปะวะ ไม่คือรู้สึกว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ Take it easy ทีมงานวนขวานะคะ สำหรับใครที่สงสัยเมื่อกี้ คือเดินไปด้วยความไม่รู้อะโคนันคุงเดินไปด้วยความไม่รู้ อันนี้ยังสวมบทเป็นโคนันคุงอยู่นะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ เพราะว่าเราแบบ เรากำลังมาหาความจริงให้กับน้องนะ เอาวะ พิชิตซวนหยวนซาน งั้นก็ไปพิชิตซวนหยวนซานเลยแล้วกัน เราขออนุญาตไม่คุยกับลูกกระจอกนะคะ เพราะเรารีบนะคะ ปิ้ว อ้าว ไม่จบอ่ะ <laughs> คิดว่าแบบพอฆ่าบอสแล้วทุกคนจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยโธ่ แย่จัง แล้วเราก็ตีได้ทีละตัว โอเค หลอกถามความจริงจากซวนหยวนซานนะคะ ยกมือปาดเลือดที่มุมปาก ฮะ นึกไม่ถึงเลยว่านางมารมั่วเอ๋อเฟิงจะพาผู้ช่วยฝีมือดีอย่างนี้มาได้ ถล่มภูทมินขาดแค่ครู่เดียว น่าแค้นใจยิ่งนัก คนของจิตโลหิตไม่เคยจะร้องขอชีวิต จะฆ่าจะแกล้งก็เชิญตามสบาย โอ้ องค์หญิงหยงอันและราชบุตรเขยแห่งต้าหมิงเสียชีวิตในจวนอ๋องเยี่ยน ใช่ฝีมือของพวกเจ้าหรือเปล่า เอ้า อันนี้เราวกกลับไปที่ part เดิมนะ ที่ว่า เอ่อ เราถูกจดหมายหลอกให้ไปพบศพ เออว่ะ เราก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหา เพราะว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ว่ะ <laughs> ลืมเรื่องนี้ไปเลยอะ คนของทางการใช้งานเสร็จแล้วทิ้ง เนรคุณสมควรตายทั้งหมด เจ้าก็ลงมือเลยสิ แม้วันนี้ข้าจะช่วงชิงล้มเหลว แต่จิตโลหิตก็ไม่มีวันดับ ยังมีพี่น้องคนอื่นๆให้ที่จะแก้แค้นให้กับข้า อืม กระชากคอเสื้อนะฮะ ทำไมพวกเจ้าต้องใส่ร้ายข้า ผู้บงการอยู่เบื้องหลังคือใครบอกมาเดี๋ยวนี้ อ้าว กดผิดโทษโทษ ไม่สนใจเจ้า พูดอยู่คนเดียว โอ้โห ใช้คำว่าถุยเลยเหรอ นี่เราจะดูมารยาทแย่ไปหน่อยไหมเนี่ย <laughs> ทุย เจ้าเป็นแค่มดตัวเล็กๆ มีสิทธิ์อะไรมาถามข้า วันนี้ข้าไม่ได้แพ้ให้กับเจ้า แต่ข้าแพ้ให้กับเขาต่างหากใต้เท้าคนนั้น ฮึ นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะร่วมมือกับท่านอ๋องปลอมหลอกข้า คิดจะถามต่อแต่อีกฝ่ายกินยาพิษฆ่าตัวตายไปแล้ว เอ้า เฮ้ย อันนี้มันไม่ต่างกับว่าเขาแบบคนที่แบบถูกเค้นมากๆแล้วก็กัดลิ้นตายเลยนะ เฮ้ย คนแบบนี้เขาใจถึงนะ เขาเลือกที่จะตายมากกว่าเลือกที่จะถูกทรมาน เออ แต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกระหว่างตายกับถูกทรมานก็ตายดีกว่า แต่ว่าเราไม่ได้คิดจะทรมานใครอยู่แล้วไง เออ เราทำไม่ลงหรอกนะคะ แต่ว่าตายฟรีอีสปอร์ตไปนะ เพราะว่าเราไม่กะจะทรมานเขาอยู่แล้ว เรา เราเป็นคนใจดีนะคะ <laughs> คนใจดีที่ถูกป้ายความผิดให้แค่นั้นเองนะ มีเอ้อเฟิงอยู่ ใครก็อย่าหวังคิดจะทำร้าย คิดร้ายกับภูทมิน แม่นางเราเจอกันอีกแล้วนะ ฮะ เจ้าดวงดีจริงๆ ถึงได้เอาตัวรอดจากเขตสี่บุปผายมโลกได้ ดวงดีบ้าอะไรเดินไปมั่วๆก็ผ่านแล้ว <laughs> อีค่ายดอกท้อนั่นน่ะที่เรียกว่าค่ายกลของจริง ก่อนหน้านี้ข้าช่วยแม่นางให้พ้นภัยนะ แม่นางไม่คิดจะขอบคุณข้ายังไม่ว่า ตอนนี้กลับหลอกข้ามาที่เขาวงกตดอกไม้พิษ แถมยืมมือข้ากำจัดศัตรูของสำนักเจ้าอีก นี่เป็นการเนรคุณหรือไม่ เนรคุณจริงเชียว อ๋อ เธอเป็นผู้ภักดีกับภูทมินนะคะ เสี่ยวเจีย อันนี้เป็นเจ้าสำนักเหรอ ไม่นึกว่าผู้คุมคำสั่งซ้ายของข้าจะเป็นคนของจิตโลหิต แถมคิดจะช่วงชิงอำนาจเพื่อกอบกู้สำนักเก่า ฝันเฟื่องซะจริง ครั้งนี้ที่เรากำจัดโจรถอยนี้ได้นอกจากเอ๋อเฟิงแล้ว สหายคนนี้ก็ออกแรงไปไม่น้อย ตอนนี้ข้ากำลังขาดผู้คุมฝั่งซ้ายอยู่ไม่ทราบว่าเจ้าสนใจหรือไม่ โอ้ <laughs> เห็นรูปลักษณ์ท่าน ท่านแล้วก็สนใจอยู่นะคะ ขอบคุณในความหวังดีของเจ้าแคว้น แต่ข้าอิสระเสรีซะจนชินคงอยู่ที่นี่ไม่นานหรอก ไม่มีอะไรสามารถผูกมัดข้าได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นท่านก็ตามที ฮะ ไม่ต้องคิดมากหรอก นอกจากข้าจะให้ความสำคัญกับวรยุทธ์แล้ว ยังเพราะเจ้าไม่ใช่ชาวต่างแดน จะไม่มีวันกลายเป็นซวนหยวนซานคนที่สองด้วย แน่นอนว่าข้าจะไม่ให้เจ้าต้องเสียเปรียบหรอกนะ ไม่ว่าข้า ไม่ว่าเจ้าจะมาด้วยสาเหตุใดในฐานะหนึ่งในแปดสำนักต่างแดน ข้าเชื่อว่าด้วยพลังแห่งภูทมิฬของเรา ต้องเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าอย่างแน่นอน โอเค จะขอรับไว้นะคะ ไปที่สุสานกันนะ สุสาน สุสานอยู่ไหนวะ เอ้า ไปที่เมืองลั่วหยางนะคะ ไปเซ่นไหว้ปู่ของไล่โอ อ๋อ ศพอยู่ที่ลั่วหยางเหรอ กลับสู่เพลงที่คุ้นเคยของเรานะคะ อยู่รัตติกาลสนาน <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะมาไหว้หลุมศพของปู่ของเล่ยเอ๋อนะคะ เขาคิดว่าสุสานอยู่รัตติกาลซะอีก โหเราอยู่ในที่ลับตาคนมากเลยอะ อ๋อ นู่นไง อ๋อ ก็ ก็ไม่ลับตาคนหรอก ถ้ามา <laughs> มาจากทางปกตินะ แล้วพาน้องออกมาได้เหรอ โอ้ มาไหว้หลุมศพ ใส่ชุด ใส่ชุดสีชมพูสดใสเลย <laughs> ขอโทษนะที่แต่งตัวไม่ตรงธีม <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะมาไหว้หลุมศพ บนโลกนี้เลยเออไม่เหลือญาติที่ไหนเลยแม้แต่คนเดียว ต่อไปข้าเสี่ยวเหอจือและเท่าแก่จะเป็นญาติให้กับเจ้าเอง ในที่สุดเราก็เอาบ่วงมาผูกคอตัวเองนะคะ โชคดีที่ได้ผู้มีพระคุณล้างมลทินให้กับเล่ยเอ๋อและแก้แค้นให้กับท่านปู่ ไม่เป็นไรเจ้าอยู่หอสถานโลกาต่อได้นะ ต่อไปนี้ก็ถือว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้าแล้วกัน อยู่ๆก็ <laughs> รับเด็กมาอุปการะหนึ่งคนนะคะ แต่ว่าก็ให้ น้องชื่ออะไรแล้วนะ เด็กตัดฟืน <laughs> ก็ให้เด็กคนนั้นนะคะ กับเท่าแก่นะคะ เป็นผู้ดูแลน้องนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละ เท่าแก่เขาก็มีความเอ็นดูน้องอยู่นะคะ เฮ้ย จะจบแล้วเหรอ ไม่แล้วคือมันคลี่คลายได้ยังไง เราแค่ไปคุยกับเจ้าภูทมิฬแล้วก็จบเลย น่าสงสารน้องนะคะ อันนี้คือเสี่ยวเหอจือนะคะ ซึ่งเป็นเด็กในโรงเตี๊ยมของเราเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสุสานของท่านปู่ น่ารักจัง โอเคค่ะ อันนี้ก็ เรียกได้ว่า part นี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ